ครับ หลังจากจากที่ รีวิวครั้งที่แล้วก็ผ่านไปอีกสองปี รวมตอนนี้ก็สามปีกับห้าเดือนนะครับ ก็จะมาดูว่า รถมันโทรม ขึ้นไหมครับ แล้วมีอะไรเสียไหมจากคลิปเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ผมได้นำเสนอไปแล้วว่ามันไม่มันไม่เสียไม่อะไรนะ แต่นี่มาดูก่อนมาดูว่า มันมีอะไรกรอบแตกหักไหมนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีแตกหักไม่มีอะไรนะครับ วิ่งไป หมื่นกว่าโลครับ จากคลิปที่แล้ว ก็บอกแล้วว่านะครับ ไม่มีส่วนไหนเสีย ก็อะไหล่สิ้นเปลืองก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่มันมีอยู่อันหนึ่งเสีย ก็มี ผมลืมไป นี่ครับ กระจกครับ กระจกอันนี้มันมันหลุด หลุดตรงคอเนี่ยครับ หลุดตรงคอเนี่ยครับ หลุดตรงคอเนี่ย เฮ้ย ผมมาดูกระจกเนี่ยนะ ธรรมดานะ ตรงนี้มันเป็นจุดหมุน ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดหมุนได้ หมุนได้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เอียงเข้าเอียงออก แต่พอดีว่าตรงนี้มันสามารถบังคับได้อยู่แล้ว บังคับให้เราปรับได้ ผมก็เลย มันมีรอยร้าวตรงนี้ ผมก็เลยใช้อีพ็อกซี่ ครับ ติดไปเลยครับ อีพ็อกซี่นี่แข็งแรงกว่ากระจกนะ แข็งกว่ากระจกนี่ตั้งเยอะครับ แข็งแข็งกว่าเยอะเลยครับเนี่ยครับ โอกาสหักไม่มี ถ้าหักอีกทีต้องกระจกหักไปเลยครับ ก็คือ นี่ผมทำก่อนที่มันจะแตก หมายว่ารู้สึกว่ามันมีรอยร้าวอ่ะ ผมก็เอาอีพ็อกซี่เนี่ยครับ อีพ็อกซี่เนี่ยทารอบเนี่ยครับ แต่แน่นนะครับ ทาแบบแน่นหนาไปเลยครับ ครับ อาจจะดูไม่สวย แต่ไม่ได้สังเกตก็มองไม่เห็นแล้วครับ อันนี้ครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ที่ว่า ของแตกหักนะครับ ชิ้นอื่นก็ไม่มี ผมว่าชิ้นพวกนี้ ถ้าถอดเนี่ย โอกาสแตกหักมี ถ้าไม่ถอดไม่แตกหัก มันก็ต้อง ถ้าถอดมันก็เสี่ยงกับการแตกหักธรรมดาเรื่องปกติแล้วครับ ว่าถ้าเกิดเราถอด มัน ก็เหมือนเหมือนถอดตัวดุมล้อ ตอนแรกผมถอดไม่เป็นมันก็หัก ตอนหลังผมถอดเป็นมันก็ไม่หักไอ้ตัวฝาครอบนะครับ ก็ก็ก็ต้องใจเย็นๆถอดนะครับถ้าเราถอดบ่อยแล้วก็ค่อยๆถอด ก็ไม่ ก็ไม่ไม่มีอะไรร้าวไม่มีอะไรที่หายไปนะครับ ครับ
โอ้ทำไร
ถ่ายรูปครับ <laughs> เดี๋ยวเปิดดูครับว่าวิ่งไปกิโลครับ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยกิโลนะครับ สามปีกับห้าเดือนครับ ถามว่าใช้แล้ว จากใจคนน่ะ ตอนมันใช้รถอ่ะ ถ้ามันจุกจิกมันจะ มันจะรู้สึกว่าอยากขายไง ถามว่าอยากขายไหม ผมไม่ เรื่องความอยากขายนี่ไม่มีเลยครับ มีแต่ จริงใจจริงเลยอยากจะซื้อ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเห็นมีคันสีน้ำเงินน่ะ มาขายคันหนึ่งที่ว่าวิ่ง สี่พันสี่ร้อย กิโลเนี่ย นั่นก็อยากซื้อนะ พอดีว่าผมก็ซื้อรถไปเยอะแล้วด้วย แต่ถ้าเกิดไม่ซื้อรถไปเยอะผมก็คงจะเอาอะ คงจะเอาเก็บไว้ ธรรมดารถน่ะ ถ้ามันใช้ไม่ดีจริงอะไม่ซื้อ มันจะไม่ซื้อซ้ำ และอย่างหนึ่งก็อยากขายอะ อารมณ์อยากขายมันมี ถูกไหมครับ แต่ไม่มีอารมณ์อยากขายเลย อารมณ์อยากขายไม่มีเลยครับ อารมณ์เนี้ยไม่เกิดกับผมเลยครับ ผมว่ามันใช้สะดวก ใช้ดี มันใช้ถึกดี เถื่อนดี เถื่อนๆถึกๆอ่ะ มันใช้ง่ายอ่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรวุ่นวาย ครับ เวลาขี่มันขี่ดีอยู่แล้ว แต่เวลาใช้มันใช้ง่ายๆ ไม่มีอะไรครับ ขึ้นรถตั้งสตาร์ทตึ้งไปครับ อะไรอย่างเงี้ย ครับ แต่ เดี๋ยวผมจะมีในคลิปต่อไปนะครับ ทำยังไงให้มันใช้ทน เห็นบอกใช้ลูกสูบไหม้ อ่า สายพานขาดนู่นนี่ เดี๋ยวผมจะมีวิธีใช้ ผมใช้รถ automatic มันตั้งหลายคัน ไม่มีอาการอย่างที่ว่าเลยนะครับ แต่มันวิธีการใช้นะครับ คือผมอาจจะเป็นคนยุค ที่เคยใช้รถมอเตอร์ไซค์มา สี่สิบ กว่าปี สี่สิบ สี่สิบ ปีประมาณนี้ครับ ผมจะเข้าใจวิธีการใช้ว่าใช้ยังไงให้มันพังช้า หรือมันจะไม่พังเลย หรือมันไม่เสียเสียตามอายุอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ